หมูป่าพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งหมูป่ากันเนาะ โอ้ หมูป่ามันมีแต่โตงามครับ พี่น้องเห็นเขี้ยวบ่ เขี้ยวยาวเลยพี่น้อง
10 โตอยู่บ่
กระรอก เสียงกระรอก
กระรอก พวกกระรอก พวกมันเต็มเลย
พวกกระรอก
แต่
ประมาณจักโลครับ รุ่นขนาดนี้
เกือบ 200 โล
นี่เกือบ
โอ้ เกือบ 200 เนาะ
มาอีกแล้ว ดูนี่แข้วบ่ออกเว้ย กำลังจะออก กินกระรอก พวกกระรอกกระแตหลายอยู่เต็ม มันมีใครเห็นน้องเพิ่น
แม่น เออ แม่น แม่น แม่น
จำถิ่นได้นะ มันมาดมขา
เพิ่น